안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนั่นก็คือ BABYMONSTER Ahyeon นั่นเองนะครับ จากในตอนแรกเนี่ยที่แฟนๆถามหากันในทุกๆวันว่า Ahyeon หายไปไหน Ahyeon อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ทำไมไม่เคลื่อนไหวเลย member คนอื่นๆในวงเนี่ยทั้งออกเข้าออกตึกเลยครับ มีการลงมาเต้น TikTok อะไรกันแบบครบทุกคนกันแล้ว แต่ว่ามีเพียงแค่ Ahyeon คนเดียวเท่านั้นที่น้องเนี่ยไม่ได้มาร่วมแก๊งกับเพื่อนๆเลย ไม่มีคลิปไม่มีรูปเข้าออกตึกกันเลยนะครับ หายไปเนี่ยเป็นเดือน สอง เดือนเลยทีเดียว แบบไม่มีอะไรเลยไร้วี่แววมากๆแฟนๆก็เลยอยากออกมาให้ YG นั้นเนี่ยแถลงการหน่อยหรือเปล่าหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับ Ahyeon สักนิดไหมแจ้งข่าวก็ยังดีว่าน้องเนี่ยติดเรียนหนักหรือว่าลดน้ำหนักหรือว่าทำอะไรอยู่ก็ว่าไป แต่ว่าช่วยบอกแฟนๆหน่อยบางคนเนี่ยเป็นห่วงใจคอไม่ดีนะครับ Ahyeon ไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาพูดถึงกันว่าเจอ Ahyeon กับชิกิต้าที่ริมแม่น้ำฮัน แต่ว่าก็ออกมาพูดกันแล้วอันนั้นเนี่ยเป็นรูปเก่าตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับรูปก็ไม่ค่อยชัดเอาซะเลย จากที่แฟนๆดีใจกันเนี่ยก็หงอยอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเอ้านึกว่า Ahyeon จะกลับมาแล้ว แต่ก็หายไปอีกไม่ใช่รูปปัจจุบันอีกนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีแฟนๆออกมาพูดถึงกันอีกครั้งว่าเจอ Ahyeon นะครับเข้าออกตึก YG ซึ่งในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะรูปเก่าหรือเปล่าเรื่องเก่าหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีการยืนยันเลยว่านี่เนี่ยคือปัจจุบันแล้วคือแบบปัจจุบันที่สุดเลยที่เจอ Ahyeon มานะครับทาง โอ พี เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าล่าสุดเลยก็คือคลิปนี้ที่ได้เจอ Ahyeon เมื่อวานอยู่ที่หน้าตึก YG นะครับแฟนคลับเนี่ยก็ไปรอเจอเบมอนตามปกติเลยได้เล่าว่าเมื่อวานเนี่ยเห็น member จาก BABYMONSTER อยู่ที่ข้างนอกตึก YG นะครับแล้วก็ได้บอกว่าทีมงานเนี่ยมีการถือกล้องไปมาด้วยไม่รู้ว่าถ่ายทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า มีการเจอ member จาก BABYMONSTER กันด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มี Ahyeon นั่นเองที่แฟนๆเจอ สองถึงสาม ครั้งกันเลยอยู่ที่หน้าตึก YG นะครับแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆตรงนั้น ไม่ให้ถ่ายรูปนะครับไม่แบบเด็ดขาดเลย แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็เลยต้องถอยมาจากตรงหน้าตึกขึ้นไปอยู่ตรงร้านอื่นๆ หรือว่ามุมอื่นๆ เพื่อถ่ายรูปจากระยะไกล เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นว่าใครเป็นใครกันบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับบอกว่า Ahyeon จริงๆ เจอ Ahyeon อยู่ที่หน้าตึก YG จริงๆ แต่ทางทีมงานเนี่ยไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆได้ ซึ่งถือว่านี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะครับที่เรานั้นเนี่ยได้รู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ Ahyeon เพราะว่าหายไปนานมากเลยจริงๆ อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่า Ahyeon นั้นเนี่ยยังอยู่กับ BABYMONSTER แน่นอน แต่ว่าที่หายไปเนี่ยก็ต้องรอทางค่ายออกมาพูดถึงอีกทีว่าเอ๊ะที่หายไปนั้นไปทำอะไรมาหรือเปล่า หรือว่าน้องไม่สบายต้องพักฟื้นรักษาตัว แต่แน่ๆในตอนนี้ Ahyeon กลับมาแล้วนะครับยืนยันจากแฟนคลับที่เจอเลยว่านี่แหละคือ Ahyeon จริงๆ อยู่ที่หน้าตึก YG กับ member ของ BABYMONSTER ซึ่ง member ที่เจอเนี่ยก็เป็น member จาก BABYMONSTER จริงๆนะครับแล้วก็มี Ahyeon เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นยืนยันจากเจ้าของโพสต์หรือว่าแฟนคลับของจริงนะครับ Ahyeon กลับมาแล้วแน่ๆหลังจากนี้เรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ Ahyeon หรือเปล่าคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Ahyeon ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ